ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ นายพันธุ์ของเรานะคะ ก็ได้
ครับ
คำสั่งได้รับคำสั่งด่วนจากนะคะ ป้าสวนผักนะให้ไปเอาอะไรนะคะนายพันธุ์
มันเพื่อนบอกว่าไปเอาใบสี
โอ้ที่
อยู่ คำชะโนด มาที่อ่ะ
พ่อกระถาฟังอยู่
ครับ
โอ้นะคะ
มีใครไปบ้างลุงพันธุ์
ก็ เสือผ้าไปก็ทางแอนเพิ่งเคยไปอ่ะนะ
อ๋อ ไปกับเสือ
เพิ่นรู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไง แต่ผมก็คือแค่พลขับ
นี่นะ
<laughs> ผมไม่รู้
อ๋อ
นะคะ
อันนี้นายพันธุ์เป็นคนขับ
ไปแล้วนะคะ
ครับผม
ฮะไปคันไหน
ขับรถให้นายครับขับรถให้นาย
ไป
ขับรถให้นาย
อ๋อให้นายเสือ
ขับรถให้นาย เสือมันไอ้มันว่ามันมีอีกตัวนึงอยู่หน้าปูนมันยังบ่มีปูนว่ะ
เอองั้นไปเอาที่นู่นไป
แล้วตัวหน้าก็มีปูนเพราะว่าเราเทปูนกันไงหรือจะเอา
เอานี่ไปด้วย อันนี้ไปด้วยเพราะว่าต้องคุม
จะเอาไปทั้งสองอันหรือว่าจะเอาไป
แมน
ป้าดาตัวนั้นมันมีปูนปะ
ตัวนั้นน่ะบอก เขากับบ่ฮู้เดี๋ยวไปเบิ่งก็เด้อ
ไปเบิ่งตัวนั้นใครมันตัวนั้นผมมีปูนแล้วครับ
มันบ่มีดอกมันแช่น้ำ
จ้า เดินทางปลอดภัยค่ะทุกคน
บ่แม่นไปเบิ่งก่อน
แล้วเราก็จะทำหน้าที่อยู่ตรงนี้รอ นี่ค่ะเดินทางไปแล้วนะคะ
ผ้าค่อยๆตากผ้าไว้เลย
จ้าแม่ นี่รับคำสั่งด่วนจากคุณนายแปลงผักนะคะทุกคน ต้องไปด่วนเลยวันนี้นะคะ คำชะโนด
ไปเอาไปสีแล้วเพื่อนเด้ออยู่คำชะโนด
สั่งลาแล้วเพื่อนเลย
จ้าเพื่อนจ้ะ
พวกผู้ใดมีกาแฟจากสองช่วงเนี่ย มีไผ่อยู่ใกล้
ประดาบ้านมีกาแฟไหม อยู่ในนั้นน่ะ มีกาแฟบอ นะคะก็จะเดินทางกันไปนะทุกคน
ผมก็ย้ายอยู่นอก
มาดูนะเห็นปุ๊ ตกกระจายนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรโอ้โห หน่อไม้คุณนายเป็นผักออกเยอะเลยโอ้โหมีน้องด้วยโอ้โห นี่ อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้แตกหน่อแล้วอีกหน่อก็เป็นกอใหญ่นะทุกคนดูอันนี้ยิ่งใหญ่เลยอ้วนมาก ค่ะ เห็นหน่อไม้
เห็นหน่อไม้
มันออกหน่อเยอะเลยนี่ตั้งชูชวาบอยู่นี่
เราไปต้มไปแกงไหม
ไม่เอาไว้ให้มันแตกกอลุงบอกงี้
โอ้ยแต่ถ้าเรายิ่งสับมันก็ยิ่งแตกนะแม่พี
โอ้ยแม่ดาอ่านกินแล้วทีนี้
เห็นไหม สับไปสองหน่อออกมาห้าหน่อเลย
ลุงช่าง โอ้เหรอถ้างั้น
นี่ถ้าสับรอบนี้ยิ่งออกเป็น10หน่อเลยนะ
โอ้ถ้าสับอีกสองเนี่ยออกเป็น10แล้วบ่
นี่ 1 2 3 4 5 6เห็นไหมสับแค่สองหน่อออกต้องหกหน่อ
อื ม อืม อืม
ถ้าสับอีกห้าหน่อนี้ออกอีก10หน่อเลยนะ
โอ้โอ้โห
เอาหน่อไม้มันยิ่งสับมันยิ่งแตกนะ
บ่ยิ่งสับยิ่งแตกบ่เฮ้ย
จ้า เอาปัดแล้วลุงพันธุ์
ฮะ
เอาไปล้างก่อนแล้ววะ
ยิ่งสับมันยิ่งแตก
เออยิ่งสับยิ่งแตกบ่
หน่อไม้นะคะในโคกหนอง้นาเนาะ
โอ เออหน่อไม้ไอ้นี่แหละหน่อไม้เธอย่าที่ค่อยไปดู
ให้เราไปก็
ไอ้สวนแม่นกอ่ะที่พิษณุโลกนะไผ่นี่แหละ
ไผ่นี่ละบอก
จ้ะ
เขาเรียกว่าไผ่อะไร
เออไผ่สร้างมนบ่
ไผ่จีน ฮะ
ไผ่สร้างมนบ่
บอกไผ่จ้างหมุน
อืม
อ๋อถ้าแบบนี้เราเอาไปกินก็มันจะ
ได้กินได้นะย่ามันไม่ขมไม่เอาบอกว่าข้อก็ดูหนอมแล้วมันไม่ขมแล้วไม่เอาเขาบอกว่าฮึมันก็มีขมแล้วมันก็ธรรมดา
บอก
ต้มก็มีหึงก็ได้มันหวานนะ
โอ
อืม้
ไผ่พิเศษ
จ้ะ
ไผ่พิเศษนะคะเราจะเอาไป
แต่มันจะอ่อนมากไม่ออฟวะน่ะ
เหรอเราจะเอาไปลองดูแล้วสองอันนี้นี่
อืม หือจะเป็น <laughs> โอ้
เอาไปลองดูแล้วสองหน่อนี่
แม่ดาบอกว่ายิ่งสับยิ่งออกบอกก็เลยจะสับแล้วใช่ไหม
นั่นแหละจะลองดูแล้วสองหน่อนี่ขมไม่ขมก็จะลองดูแล้ว
โอ้ <laughs>
นะคะระวังนะคะจะหายแล้วในวันนี้
ค่อยว่านี่หนอนี้มันน่ากินกว่า
เล็งไว้แล้ว
นี่หนอนี้กับหนอนั้นน่ะ
เหรอ
อืม
เล็งไว้แล้วนะคะ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะหายตอนไหน
ไม่รู้มันจะหายตอนไหน เพราะว่าเล็งไว้แล้วว่าเราจะต้องเอาไปแล้วนะคะเดี๋ยวมันสูงขึ้นกว่านี้
<laughs> เห็นใครบอกนะบอกว่าช่างใหญ่นับหน่อไว้แล้วนะ ห้ามไปแอบสับนะเขาบอกว่าเขาจ้องอยู่นะ
โอ้ช่างใหญ่ไม่รู้รู้แต่ที่หม้อแหละช่างใหญ่เอ้ย
อืม อืม ไม่ช่างใหญ่บอกว่าแกนับหน่อไว้แล้ว
อ้าว
อืม
ก็สองหน่อนี่ก็จัดการไปแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าสองหน่อก็เต็มหม้อเลยแล้วนั่น
ใช่สองหน่อนี่เต็มหม้อเลยคือเราแกงใส่เห็ดเผาะเห็ดเผาะก็มีอยู่
อืมเต็มหม้อเลยได้นี่มันหน่อใหญ่มาก เนาะ
ในตู้เย็นนะ
อืม
เราแกงใส่เห็ดเผาะ
โอ้
หรือว่าเราจะต้มผัดหรือยังไง
ยังไงก็ได้
เนาะ
ตอนนี้ก็นายเสือก็รอนายพันนะทุกคน
รอกันไป ดูกันไป
พอไหม
น้ำไว้ใช่ไหม
พอแล้วเนาะ
น้ำใหม่ น้ำใหม่ทุกผ้า
ไม่ต้องเอามาล้างดีๆล้างดีๆแล้ว เราคว่ำไว้ จะไม่ได้ใช้กระบะปูนแล้วล่ะเพราะมันแตกแล้วนะ
มันแตก มันแตกแล้วไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้วละอันนี้นะ
ใช่แล้วเราก็ล้างดีๆแล้วเราก็เอาไว้ใช้
ไปใช้งานครับ
เอาไว้ใช้งานเลย มา เปิดน้ำให้ที มา ค่ะ
ช่วงนี้ก็ช่วงกำลังเตรียม
เดี๋ยวเอามารอบหน้าเดี๋ยวค่อยจะเอามาขูดออก
ของไปใส่
ขูดออกให้หมดเลย
เติมพลังก่อนเดินทาง
แล้วลุงพันธุ์น้ำหอมไม่มีเอาน้ำเย็นเลยบอก
อืม
เอาที่เอากองกอง
โอเคนะคะก็ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะทุกคน เรารอเป็นกำลังใจให้ที่นี่นะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ